เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบสี่ รายการกาตาร์กลางปีที่ประเทศกาตาร์ซึ่งเหล่านักบิดทุกคนค่ะได้ลงสนามแข่งขันในรอบสปรินท์เรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและจบโดยการคว้าอันดับหนึ่งของคอเก้มาตินนักแข่งชาวสเปนของทีมพลาแม็กซ์ค่ะและหนึ่งในนักแข่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดคงหนีไม่พ้นมาร์คมาร์เกซค่ะที่เริ่มฤดูกาลใหม่กับเกรซินีเรซิ่งทีมอิสระด้วยรถดูคาติอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งในรอบสปรินท์เรสนักแข่งชาวสเปนค่ะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนความเร็วไม่น้อยค่ะแต่เขาต้องจบด้วยอันดับที่ห้าและดูเหมือนว่าเจ้าตัวยังพอใจกับผลงานในเรสนี้โดยมาร์เกซค่ะได้กล่าวว่าผมสนุกอย่างไม่ต้องสงสัยผมสามารถเร่งแซงทางโค้งได้สำเร็จในทางตรงผมทำความเร็วอยู่อันดับต้นๆและนั่นคือช่วงเวลาที่คุณเริ่มสนุกและการแข่งขันสุดสัปดาห์ก็ใกล้เข้ามาผมผิดพลาดในจังหวะที่รู้ว่าทำได้แล้วผมก็พลาดจังหวะที่ต่อสู้กับฟาบิโอ ดิจานนันโตนิโอในรอบแรกผมอยากอยู่ในห้าอันดับแรกนั้นเป็นสิ่งที่ต้องการและนั่นคือเป้าหมายสำหรับวันต่อไปเช่นเดียวกับวันนี้ผมคาดหวังว่าเอเนียบาสเตียเดนีจะขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อยและเบรดบินเดอร์จะไม่สามารถจบในอันดับเท่าเดิมทั้งนี้ค่ะในการแข่งขันรอบเรสรายการกาตาร์กลางปีรุ่น MotoGP จะแข่งขันอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ